สวัสดีครับผมเราอยู่กันที่แอนฟิลด์ขอนำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจริงคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดถิ่นแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้แข่งจริงในค่ำคืนวันเสาร์นี้ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ทู Premier Football สาม ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับสรุปตารางคะแนนตอนนี้สำหรับชาวบ้านอย่างลิเวอร์พูลนี่เป็นเกมนัดที่ สามสิบเจ็ด ของพวกเขาแล้วนะครับตอนนี้ สามสิบหก นัดเก็บได้อยู่ที่ หกสิบห้า คะแนนครับตามหลังทีมอันดับสี่อย่างแมนยูอยู่หนึ่งคะแนนแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมสำคัญมากๆสำหรับลิเวอร์พูลที่จะลงเล่นพร้อมกันกับแมนยูในค่ำคืนวันเสาร์นี้เวลา สามทุ่มพร้อมกันแล้วครับก็จะรู้ว่าจะทำแต้มและจีแมนยูได้หรือไม่นะครับต้องดูผลของเกมคู่นั้นด้วยส่วนทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดมีอยู่ห้าสิบเจ็ดแต้มนะครับผลงานล่าสุดลิเวอร์พูลก็เอาชนะเลสเตอร์มาได้สามประตูต่อศูนย์ส่วนแอสตันวิลล่าก็คว้าชัยมาได้เช่นเดียวกันนะครับพวกเขาเอาชนะสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้มาเจอกันต่างเก็บชัยมาด้วยกันทั้งคู่จะจบลงอย่างไรในเก้าสิบนาทีเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจจะได้ชมเกมนี้กันแล้วล่ะครับ เรามาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ครับกำลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์จิลฟันไดแล้วก็โรเบอร์สันนะครับกลางมีจอร์แดนเฮเดอร์สันฟาบินโยเคอร์ติสโจนสามประสานโมเมดซาลาโคดี้กักโปและหลุยดีอาร์สครับ สี่ สาม สาม แผนเก่งของลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้จะดวลกับ ฝั่งของแอสตันวิลล่า ส่วนทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าประตูเป็นเอเบรียโนมาร์ติเนสกองหลังมีอาชูยังเอซี่คอนซาไทโรนมิงอเล็กซ์โมเรโนกลางมีจอห์นแม็กกรีนครับบูบาก้ากามาราดักลาสลุยจาคอบรัมซี่กองหน้าคู่เป็นเอเบรียโนบูเอนเดียและโอลี่วัตกินส์ครับเป็น สี่ สี่ สอง ของฝั่งแอสตันวิลล่ากุนซืออูไนเอเมรี่ครับ ดวลกับคล็อปในเกมวันนี้แหละครับ
Thank you, Anfield.
สามคะแนนนี้สำคัญมากโดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับถ้าเก็บได้ก็ต้องลุ้นผลของคู่แมนยูครับ ต้องน่าจะได้ไปลุ้นวัดกันในนัดสุดท้ายว่าทีมใดจะจบอันดับสี่สำหรับทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ เอาละครับเกมเริ่มเจ้าบ้านลิเวอร์พูลได้เริ่มก่อนนะครับ ลูกจะได้บุกจากฝั่งขวาไปซ้ายส่วนแอสตันวิลล่าทีมเยือนจะได้บุกจากซ้ายไปขวาบอลของลิเวอร์พูลอยู่ที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันเอาบอลไปกระตุกแล้วเห็นช่องไกลจะเปิดกับซาร่าน้ำหนักไม่ได้ครับฝั่งของวิลล่าดักได้โอลิเวอร์กิน <laughs> ไม่ได้เหลือบมองฟาบินโญ่เลยครับกลับมาดักได้คืนครับลิเวอร์พูลเฮเดอร์สันให้ซาร่าดีดย้อนขึ้นมาที่โคดี้กักโปวนมาตรงกลางเคอร์ติสโจนไปที่ซาร่าซาร่าบังแล้วพลิกเข้าซ้ายเลือกมาเฮเดอร์สันแล้วโอ้โหจะต่อให้กับเคอร์ติสโจนดักไว้ได้ก่อนบูเอนเดีย ขอย้อนคืนเพื่อนยังเติมไม่ทันว่าเลือกเส้นทางไปซ้ายไปเองก่อนนะครับดูอเล็กซานเดอร์โนวิ่งไปประคองจังหวะขอดีเลยไปไม่ให้ไปเร็วกว่านี้แต่ว่าเข้าพูดแล้วพลาดไปที่เจ้าคอบแรมซี่แรมซี่มาแรมซี่แต่งบาดอกกอบโทษอยู่ทางฝั่งขวาโยกเข้าไปเลยตรงกลางรถยิงเลยครับโอ้โหแล้วโป่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าติดอเล็กซานเดอร์โนแต่ว่ามีจังหวะที่โอ้โหไปโดนแขนของแนวรับลิเวอร์พูลก่อนแล้วเสียฟรีคิก โอ้นอกกรอบเขตโทษครับ โอ้ระยะนี้ต้องระวังให้ดีครับมุมที่เลือกก็จะเปิดกว้างจากตรงกลาง อยู่ที่บอลเลยครับทางด้านบูเอนเดีย รอเช็คสัญญาณความพร้อมของผู้ตัดสินแล้วไอซงเบเกอร์มีมีฟาร์มโยเนี่ยไปช่วยยืนบังตรงนั้นไปด้วย โอ้โหนี่ดูฟันได <laughs> กดยิงลอกกระแพงแล้วหลอกจังหวะนี้ได้ตัวปั่นโค้งๆมาแล้วโอ้โหบินเซฟไปได้ครับอาริซงเบเกอร์เจ้าบ้านเกือบโดนก่อนโอ้ลูกยิงของอาชิยัง บูเดียนี่หลอกให้แล้วครับกำแพงกระโดดไปแล้วพอจังหวะตกลงมาเนี่ยยิงเร็วเลยนะครับอาชิยังโอ้โหทักทายจากลูกทีมของอูไนเอมิรี่ครับเกือบจะได้โอกาสขึ้นนำเจ้าบ้านลิเวอร์พูลแล้ว ลุ้นต่อจากจังหวะเตะมุมครับของแม็กกิน จนแม็กกินเปิดโดยสายวางมาเสาแรกก็มงได้ครับโรเบอร์สันเจ็บแถวสองเกี่ยวนี้จากจาคอบแรมซี่มาถึงช่องนี้ลุดมาแล้วได้ยิงโอ้โหบล็อกไว้ได้ครับฟันได้โอ้ลิเวอร์พูล มีปวดๆเหมือนกันครับโดนแอสตันวิลล่าได้มีการลุยก่อน ตั้งเกมขึ้นมาได้อย่างไรครับโคดี้กักโปแก้ไขเลือกความชัวร์ก่อนเคอร์ติสโจนคืนฟาบินโยเร็ว ฟาบินโยมาต่อแล้วลุยดีอาร์สให้กับซาร่าซาร่าตักข้ามมาฝั่งซ้ายบอลถึงโรเบอร์สัน โรเบอร์สันเจอขวางอยู่จะโยกหนีอาชิยังมาได้ สไลด์บล็อกไว้ได้ทันครับแบบบอลเข้าทางแม็กกิน โอ้โหนี่เล่นกันผ่านมาสิบเจ็ดนาทีนี่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมาตั้งรับครับฝั่งของวิลาแล้วดูช่องมาโอกาสได้หลุดมาทางฝั่งนี้ของโอลิวัตกินส์วัสกินเปิดข้ามมาแล้วซัดได้ซ้ายโอ้โห นี่ครับจังหวะตอบโต้กลับเร็ว สองครั้งสองครานี่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูครับโอ้ไอส่งเบเกอร์ยังช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้ ด้วยความที่ต้องการสามแต้มของฝั่งเจ้าบ้านนี่ก็ประมาทวิลล่าไม่ได้ครับอ่าด้วยซ้ายมาแล้วขึ้นโมงออกมาไม่โดนบอลแล้วบอลเล่จังหวะนี้ติดโคนาเต้ก่อนแถวสองดักลาสลุยส์ให้กับเอซิคอนซาคอนซามาเฮนเดอร์สันดักได้ครับเคอร์ติสโจนลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะรอย้อนทำเร็วก็ยังไม่ได้ครับลุดัสถึงเคอร์ติสโจนคืนที่ฟาบินโยฟาบินโยมาต่อแล้วครับที่ซาร่าซาร่าเฮนเดอร์สันสั้นขวามีมีแล้วเพื่อนมาแล้วได้เติมที่อเล็กซานเดอร์โนอเล็กซานเดอร์โนอยู่เข้าซ้ายจะจ่ายกับเฮนเดอร์สันจาคอบแรมซี่ช่วยเกี่ยวบอลแย่งกลับคืนมาได้ไอซ์มิล่าบอลที่โบเดียโบเดียทางฝั่งซ้ายหลุดตำแหน่งไปแล้วครับอเล็กซานเดอร์โนที่โคนาเต้มาช่วยบังทางของโมเรโนเปิดโอ้โห เปิดไม่ดีครับเสียของครับโมเรโนซาร่าแต่นี้มาหนึ่งดันซาร่าซาร่าจะขอวัดความเร็วจะท้าดวลซาร่าไต่ขนาดเส้นมาขนาดเส้นจิ้วหาซาร่าซ้ายโยกมาแล้วจะดีดส้นครับให้กับเฮนเดอร์สันติดบล็อกก่อนโอ้โหนี่พร้อมเปิดแรกนะช่วงสามสิบนาทีแรก สู้กันได้สนุกเลยนะครับเกม ฟาบิโย ไอ้คาริบูยังได้อยู่โยให้กับเพเดอร์สันคืนเกิดเดซนมีขอสาระบังพลิกไม่ได้แต่ว่าปั๊มแย่งมาเข้าทางของกักโบไหม ต้องรีบคืนครับโมเรโนตามไม่บีไม้ฝั่งของลิเวอร์พูล โอ้แก้ไขออกมาได้สวยครับแต่ว่าจ่ายเทรนดักไว้ได้โคนาเต้เบิ้ลถึงซาร่าไปต่อทางขวาครับได้เติมอเล็กซานเดอร์โนให้ดูช่องมาผู้ที่บ้างครับโคดิกาโปทางฝั่งขวากักโปคืนคืนกลับมาที่ซาร่าแล้วจนถึงเฮนเดอร์สันแล้วปาได้ซัดเลยครับโอ้โหติดเซฟของมาตินเนสครับมาลูกยิงของเคอร์ติสโจนแล้วตามมาคว้าไปได้ครับ โอ้โห super save แล้วครับโอกาสที่ขึ้นนำของลิเวอร์พูลก็มีเหมือนกันเลยครับ มาติเนสปฏิเสธไปได้มาขึ้นโหม่งชนกันผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับลุยต่อโอ้เกมเดินเร็วต่อเนื่องครับการครองบอลสูสีมากนะครับ ลิเวอร์พูลสี่สิบเก้าฝั่งแอสตันวิลล่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาต่อครับที่อเล็กซานเดอร์โน ถึงกักโปกักโปเลือกมาที่เคอร์ติสสวนจ่ายแล้วเอามาเข้าทางตัวเขาเองซัดด้วยซ้ายเลยครับโอ้โห เจตนาดีจะจ่ายกับซาร่าแต่ว่าบอลเป็นใจว่าชอกมาเข้าทางด้วยซ้ายของเคอร์ติสโจนครับ โอ้อยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจแล้วก็กลับมาเป็นตัวหลักช่วยทีมได้ทันเวลาด้วยครับโอ้โหแล้ว โอ้ดูผู้นำต้องต้องบอกว่ามีจังหวะโชคนี้นี่ครับโอ้โหจังหวะสกัดเคลียร์ไม่ดีของไทรอนมิงส์ครับ เอมิเลียโนมาร์ติเนสก็ โอ้โหซัดลอดวางขาของไทรอนมิงส์ไปอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ โอ้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเคอร์ติสโจนของลิเวอร์พูลครับ ก่อนหน้านี้มีโอกาสแล้วครับแอสตันวิลล่า จัดการประตูขึ้นนำเจ้าบ้านไม่ได้ก็โดนลงโทษเลยครับจากคนนี้ครับเคอร์ติสโจนนาทีที่สี่สิบสองครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ผ่านฟีฟ่ายี่สิบสามจากช่องของเรา อ่ะครับรูปเกมครึ่งแรกยังเหลือเวลาอยู่ครับแต่ว่าจะ ตามตีเสมอได้หรือไม่เร่งมากก็ไม่ดีเสียบอลต่อแล้วลูดิอาส ดิอาสดิอาสไม่ฝืนนะครับคืนเคอร์ติสโจนแล้วมาต่อให้ไม่ถึงกักโปทำเวลาครึ่งแรกเกมที่แอนฟิลด์สองนาทีครับลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ โอ้นี่ครับแดนกลางลิเวอร์พูลเชื่อมเกมกันได้ดี โคดี้กักโปรับจากซาร่ามากักโปไปที่อเล็กซานเดอร์โน มองหาเพื่อนเลยครับมีช่องถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันคืนกลับมาที่กักโปแล้วโหจ่ายติดดักลัสอยู่นิดเดียวเลยครับเอาแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกที่แอนฟิลด์เลยครับ โอ้ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกับทางด้านเชลซีจะจะทำให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าเกมนั้นก็สำคัญครับถ้าซิตี้ชนะนี้ก็การันตีการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับจะกลับมาชมเกมคู่นี้กันต่ออีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งแรกครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับผม กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับอีกสี่สิบห้านาทีว่าจะจบลงอย่างไรจบครึ่งแรกผ่านไปลิเวอร์พูลนำแอสตันวิลล่าอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูขึ้นนำจากเคอร์ติสโจน อ่ามาดู ช่วงเวลาที่เหลือครับลิเวอร์พูลก็ต้องการสามแต้มจากเกมนี้มากๆแอสตันวิลล่าก็มาลุยเต็มที่ครับโอกาสมีพอๆกันกับลิเวอร์พูลแต่ว่าพวกเขาจบสกอร์ไม่เฉียบขาดนะครับ เริ่มเกมครึ่งหลังแล้วดีอาร์สโยกหนีมาได้ครับทางฝั่งซ้ายแล้วเรียดมาถึงซาร่าคืนที่เคอร์ติสโจนแถวสองมีเฮเดอร์สันให้มาแล้วอเล็กซานเดอร์โนพลิกได้แล้วจังหวะนี้ซัดโอ้โหออกมาบล็อกไม่ได้ทันเรียทิ้งไปก่อนครับฝั่งของแอสตันวิลล่า โอ้โห ต้องชมมาร์ติเนสครับแต่ว่าบอลลิเวอร์พูลยังได้อยู่มาขึงใหม่ครับเคอร์ติสโจนโจนให้มาที่ซาร่าโอ้โห โอ้พลิกสวยครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายสองประตูต่อศูนย์ฝั่งลิเวอร์พูลจากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้โหดูเดือดเหลือเกินครับเกมในครึ่งหลังเริ่มมาไม่ทันไรครับลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น สองศูนย์ แล้วครับ ยามอยากผ่านช่องแล้วต้องชมครับลูกจ่ายของเคอร์ติสส่วนที่ซาร่านี่ครับเช็คไลน์แล้วยืนห่างนิดเดียวครับ เสียท่าเลยครับอ่า โอ้โหพลิกหลอกสวยมากนะครับอย่างวันนี้ของซาร่าครับ โอ้นี่จะเป็นประตูที่สร้างความมั่นใจกับเขาในเกมแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับนำห่าง สองศูนย์ ครับทีที่ห้าสิบสามจากโมฮัมเหม็ดซาร่าว่าเกมยังไม่จบก็ประมาทแอสตันวิลล่าไม่ได้นะครับ ตามมาโอ้โหจะตามมาเกี่ยวบอลเล่นอ่ะ กล้องจับมาแล้วแฟนๆบอลก็มาเชียร์บอลด้วยกันนะครับ อิจฉาตาร้อนไหมครับคนภาคบอลอ่ะดูกันต่อ <laughs> ดอกเรื่องดักลาสลุยมาครับที่จาคอบแรมซี่ไปต่อครับดักลาสลุยมาทางฝั่งซ้ายแล้วอเล็กซานเดอร์โนวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ พยายาม ทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับด้วยจอยเฮสันถูกเปลี่ยนออกเป็นเจมส์มิลเนอร์ลงมาแทนแล้วก็ฝั่งของแอสตันวิลล่าครับถอดจาคอบแรมซี่ออกไปครับส่งเลออนไบลี่ลงมาแทน นาทีที่ห้าสิบหกนะครับ ทุ่มเร็วกับไบลี่เกี่ยวจับสัมผัสแรกในเกมไปเจอเทนอเล็กซานโนดักไปได้ก่อนอ่ะก็มิลเนอร์มิลเนอร์ผ่านมาล็อบซาร่ามีพื้นที่นะครับซาร่าซาร่าจี้มาโยกเข้าด้านในนะครับซาร่าเลือกหาจะให้กับโกไหมเลือกไม่ได้โอ้โหช้าไปครับติดคามาร่าก่อน รอนไบลี่ เออ วีเวเลือกจ่ายมาให้ครับดักลาสลุยได้ครับเลออนไบลี่เชื่อมกับดักลาสลุยก็เติมมาทางฝั่งซ้ายโมเรโนอเล็กซ์โมเรโนอเล็กซานเดอร์โนขวางไว้แล้วทำชิ่งกันมา พยายามจะจ่ายโคนาเต้อ่านเกมได้ดีนะครับแล้วโอเล็กโบไปที่ดิอาส เจอขวางอยู่สามด่านครับดิอาสย้อนคืนกักโบก่อน เพื่อนมีมิลเนอร์ช่วยขวามาแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์โนที่ซาร่าซาร่าไม่ในกรอบขอโทษแล้วซาร่าเจอสองด่านฝืนไปจนได้ครับแล้วบังย้อนคืนกลับมามีมิลเนอร์แถวสองให้กับฟาบิโยมาที่ดักโอ้โห โอ้ที่ลุยดิอาส วันนี้พลิกมาแล้วได้ยิงครับโอ้โหเซฟไว้ได้ครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสมีเปลี่ยนตัวครับ โอ้ส่งลูกาดีนลงมาแทนแอชลีย์ยังครับของฝั่งแอสตันวิลล่า ในมุมของ ลิเวอร์พูล โดยที่โรเบอร์สันมองแล้วเปิดโด่งๆมาขึ้นโมงได้ครับเอซี่คอนซ่า ชงใหม่ตั้งที่ฟาบินโยพลิกมาถึงเกอร์ติสโจนโจนเจอกับแม็กกินครับ หักโบกควายแล้วโอ้โหไม่ผ่านไทรอนมิงส์ย้อนคืนบ้างฝั่งของแอสตันวิลล่ามาถึงบอลเลยครับที่ลอนไบลี่ลอนไบลี่โยกฟันได้มีเสียหลัก <laughs> ย้อนคืนกลับมาลูกาดิน ลูกาดิน เดินมาที่ดักลาสลุยแล้วครับตัวโยกเข้าขวาฟานไดเข้าถึงแม่นๆนะครับตอนนี้ดักไม่ได้แล้วลิเวอร์พูลรอรอยอแล้วซาร่าซาร่าเจอไทโรนมิงส์ต้องทิ้งตัวสไลด์ดักไว้เลยเลยครับ โอ้โหปล่อยให้ซาร่าเลยติดเครื่องนี่งานเข้าเลยครับโมริโนอเล็กซ์โมริโน อืมเทนี่ก็ตามจ้องเขม็งเลยครับไม่ยอมให้เปิดง่ายๆแล้วเจอลิเวอร์พูลดักได้ รอที่จะ ไอแอสตันวิลล่าดันขึ้นมาสูงๆครับฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วก็ใช้จังหวะสวนกลับมา กำล่าเกี่ยวข้ามซาร่าเลยครับโอ้โหเล่นเล่นอันตรายดีแก้ไขไว้ได้ครับมา มิลเนอร์อ่าถึงที่ซาร่าครับซาร่ากักโปโอ้โหพยายามจะทำทางแล้วจ่ายยังติดอยู่ครับเหลือ ไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายของเกมนี้แล้วครับโอลิเวอร์กินส์วางข้ามมาติดเห็นอเล็กซานเดอร์โน นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูล ดูจะผ่อนผ่อนเกมไปแล้วบ้างครับแต่ว่า <laughs> รอข้อผิดพลาดของวิลล่าด้วยแล้วซาร่าโยกดีได้บอลมาที่โคดี้กักโปกักโปดีคืนที่ซาร่าล็อบมาที่หลุยดีอาร์สไม่โอ้โหจะพลิกพอจะง้างนี่ก็เจอแย่ขาสกัดไว้ได้ก่อนแล้วครับ เปิดทิ้งมา ฟันไดฟันไดขวางไม่ย้อยผ่านแล้วกักโป มาต่อบอล ไปติดฝั่งของวิลล่าไม่ถึงซาร่าแล้วครับ ทีที่แปดสิบแปดเลยครับ พยายามจะเร่งขึ้นมาครับฝั่งของไอซัมวิลล่าลูกดินลูกดินเน้นจ่อทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์โนแล้ววางมาได้จากยานอากาศจังหวะนี้แล้วโอ้โห สวยงามครับป้าช็อตนี้ของโอลิวัตกินส์ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วโอ้โหลูกนี้ทำสวยงามครับฝั่งของไอซัมวิลล่า โอ้โหเดี๋ยวดูช็อตตักให้ของดักลาสลุยแล้วเจ้าตัวจากยานอากาศครับโอ้โหออกมาไม่ถึงบอลครับไอซองเบเกอร์ โอ้โหนี่ครับ สวยงามครับประตูนี้ของโอลิเวอร์กินเอาครับกล้องจับมานี่ความกดดันมันจะตกมาอยู่ในฝั่งของลิเวอร์พูลกับช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่ว่าจะทดเท่าไรด้วยนะครับอ่ะครับไล่มาเป็น หนึ่งสอง ครับฝั่งแอสตันวิลล่าจากโอลิเวอร์กินในนาทีที่เก้าสิบครับ
Goal for Villans,
สถานการณ์จากที่
number eleven, Ollie Watkins.
เล่นกันไม่ต้องตึงๆสบายๆนี่มากดดันช่วงท้ายดูว่าทดเท่าไรอีกสองนาทีครับโอ้ยพอมีเวลาครับไอซัมวิลล่าบอลอยู่ที่ลิเวอร์พูล อยู่ที่สินว่าอย่างไรแล้วครับยัง พาไปอยู่ด้านข้างอเล็กซานเดอร์โนให้กับโคดี้กักโปกักโปเล่นคืนมาที่อเล็กซานเดอร์โนล็อกมาถึงโคดี้กักโป โอ้เซฟใต้เอมิเลียโนมาร์ติเนสโอ้เกือบจะเป็น สามหนึ่ง นะครับว่า อาโทษมาก็ ครบแล้วนะครับสองนาทีดูจังหวะนี้จะได้ลุ้นโอกาสสุดท้ายในเกมนี้แล้วครับจังหวะเต็มมุมของลิเวอร์พูลอยู่ที่มุมธงแล้วนะครับซาร่า เป็นครับเทรนอเล็กซานเดอร์โน มาแล้วผู้ตัดสินเป่า จบเกมนี้ไปเป็นว่าลิเวอร์พูลครับทำได้ใน FIFA ยี่สิบสามก่อนจริงจากช่องของเราครับเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งของจริงจะเป็นอย่างไรไว้ไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหากมีข้อผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยแฟนๆของลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่าด้วยไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้ต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลของจริงแล้วก็จาก channel ของเรานะครับถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของเรากันด้วยอีกสักช่องนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ